สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี
คุณผู้ชมครับกลับมาคุยกันต่อครับในช่วงที่สองนะครับจากคุณเจครับที่ไม่ได้รู้อะไรเลยที่เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์น้ำแต่ว่าก็อาศัยการศึกษานะครับเรียนรู้จากหนังสืออินเทอร์เน็ตอะไรก็แล้วแต่นะครับจนมาถึงวันนี้สามารถทำรายได้มากเลยทีเดียวนะครับคุณเจครับกุ้งที่เราเลี้ยงเนี่ยมีกี่สายพันธุ์
ค่ะ อ่าอันนี้สองสายพันธุ์หลักๆก็คือ ก้ามเรียบ
ตอนนี้ก้ามเรียบ
ค่ะก้ามหนาม
ก้ามหนาม
ค่ะถ้าก้ามหนามนี้จะเป็นตลาดสวยงาม
อ๋อเขาแบ่งกันอย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ก็คือมันจะเป็นความนิยมในตลาดเองอย่างอย่างอย่างตัวนี้ก็เป็นเป็นก้ามเรียบ
อ่า อ่าครับ แต่ว่าเป็นสีสีออก
เอ๊ะเมื่อกี้พูด ใช่
ฟ้าๆม่วง
ใช่ตัวนี้จะเป็นเดจะชื่อพันธุ์เดทักเตอร์จะได้ทั้งตลาดสวยงามแล้วก็ตลาดเนื้อ
ๆอ่า
อ่าตัวนี้
ครับ
ก้ามแดงค่ะจะเป็นกุ้งเนื้อ ซึ่งในอนาคตก็ตอนนี้คือทุกคนกำลังพยายามจะเป็นให้เป็นกุ้งเนื้ออีกตัวหนึ่งของเมืองไทย
ก็ อ๋อเหมือนกับว่าเราเลี้ยงจากความสวยงามพอมันโตมาก็ขายเป็นเนื้อได้
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้แล้วไออย่างพวกนี้ที่เป็นสีขาว
ก้ามหนามค่ะ
ก้ามหนาม
ค่ะ
อ๋อพวกพวกที่เป็นก้ามหนามนี่คือส่วนใหญ่จะเป็นสวยงาม
ก็ใช่ ก็จะเป็นสวยงามแล้วก็จะมีชื่อสายพันธุ์มัน มันจะปลีกย่อยอีกอย่างสีขาวก็ Snow สีส้มก็ Bright Orange สีแดงก็
อ
Red Japan
ื ม
อ่าอย่างพวกนี้ก็จะเป็นเรียกกุ้ง Ghost
ฮะ
ค่ะ
โอ้พูดถึงว่าก็
สายพันธุ์มันจะค่อนข้างเยอะ
แล้วมันดูแลยากไหมครับถ้าจะว่าไป
ดูแลยากไหมไม่ยากค่ะน้ำดีอาหารดีกุ้งโตแข็งแรงค่ะ
อืม อืมแล้ว ขายได้เยอะด้วย
ค่ะถ้ามีก็ขายได้อะตอนนี้มันไม่มี
<laughs> อย่างนี้ดีกว่าอยากไปเดินดูในบ่อในโอ่งอะครับว่า มันวิธีการเลี้ยงยังไงเลี้ยงยากไหมแล้วต้องให้ออกซิเจนไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยฮะเดี๋ยวพาผมไปดูหน่อย
<laughs> ได้ค่ะ ได้ ได้ค่ะ
ครับผม คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในโซนของอะไรนะคุณเจแม่ไข่
แม่ไข่ค่ะ ค่ะรอขายลูกลงเดิน
อ๋อ อะไรนะฮะ
ลูกลงเดินค่ะ
คือ
ก็คือเป็นลูกกุ้งที่ไข่ฟักเป็นตัวแล้วแล้วก็กำลังจะลงเดินจากแม่
อ๋อหมายถึงว่าตอนนี้เขาเกาะอยู่ในท้องกุ้ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วต้องย้ายมาอยู่นี่
พอไข่ไข่ฟักเป็นตัวแล้วคือมันใช้เวลาฟักประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ
ค่ะพอฟักจากไข่แล้วเป็นตัว
อืม
แล้วก็ลงพวกนี้ลงไปในกระมังคือคือมันเทน้ำง่ายแล้วก็เทใส่
ครับ อ๋อ
อ่าตะข่ายทีๆแล้วเราก็นับลูกกุ้งขาย
ครับ อ๋อเอ๊ะขายลูกกุ้ง
ค่ะ ค่ะลูกกุ้งลงเดินตัวประมาณเม็ดข้าวสารนะคะ
ครับตัวเท่าไหร่
ค่ะ อ่าที่ฟาร์มส่งอยู่สองบาทสามบาทค่ะ
สองสามบาทแล้วแต่พัน
แล้วแต่เอ่อแต่ละพันธุ์ไม่เท่ากัน อันนี้คือก้ามแดงค่ะสองถึงสามบาท
อ๋อสองสามบาทกล้ามแดงถ้าแพงสุดนี่คือ
ค่ะ เอ่อแพงสุดจะเป็นโกดค่ะ
ห้าบาทสิบบาท
ห้าร้อย
ห้าร้อย
ใช่
ตัวละห้าร้อย
ใช่ค่ะ
ไอตัวเล็กๆเนี่ยนะ
ค่ะ เล็กเข้ามีข้าวสารเลย
อย่างนี้ถ้ามาซื้อตัวหนึ่งสองตัวได้ปะ
ค่ะ ได้
ไม่ตัวสองบาทนะ
ได้ค่ะ ก็ขับรถมาไม่เป็นไร
<laughs> ค่าน้ำมันสองพัน
<laughs> ค่าค่าน้ำมันไหวก็โอเค
ค่าน้ำมันสองพันนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าอย่างถือว่าตัวละสองบาทเนี่ยคือคุณเจขาย
ไปกลับสองรอบยังได้เลย ค่ะ
อย่างน้อยประมาณสักกี่ตัวถึงถึงจะดี
ก็คือแล้วแต่ออเดอร์ลูกค้าถ้าเป็นหลักร้อยเจ๊ก็ขายส่งลูกค้าสามบาทณณวันนี้แต่ถ้าเป็นหลักพันส่งลูกค้าตัวละสองบาท
ครับ อ๋อ อ่า
แต่ออเดอร์มันก็จะมาทีพันตัวห้าพันตัวหมื่นตัว
อืม อุ้ยเขาซื้อกันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
คือเอาไปเลี้ยงลงบ่อดินค่ะ
ฮะ
ทำกุ้งเนื้อ
อ๋อหมายถึงไอ้ตัวใหญ่ๆเมื่อกี้
ค่ะ
ที่ไอ้กล้ามเรียบ
กุ้งกล้ามแดงค่ะ
อ่า
ใช่
อ๋อก็คือซื้อไปทำเหมือน
ไปทำกุ้งเนื้อค่ะผสมภัตตาคารใช่ค่ะ
เหมือนกุ้งเนื้อเพื่อไปทานส่งภัตตาคาร
ใช่ก็คือต้อง
อ๋อ
มีความต้องการของตลาดค่อนข้างสูงมันจะไม่เหมือนสวยงามสวยงามมันจะเลี้ยงเอาไปซื้อไปเลี้ยงแล้วสามเดือนห้าเดือนไม่ตายก็ก็ไม่ซื้อใหม่แต่กุ้งเนื้อเนี่ยถ้าเราคือพอลูกค้าเขาเลี้ยงได้ใหญ่แล้วแล้วเขาขึ้นรอบทีนึงอ่าพอ
ครับ อืม
เอ่อคนกินแล้วมันก็ต้องการอีกก็เลี้ยงได้เรื่อย
อืมแล้วอย่างกุ้งกุ้งตัวหนึ่งเนี่ยฮะไข่มันจะออกมาประมาณกี่
ๆค่ะ ขึ้นอยู่กับกับแม่
กี่ กี่ ขึ้นอยู่กับแม่
ค่ะก็อย่างแม่เล็กๆก็สองสามร้อย
อ๋อสองสามร้อยเหรอผมว่าผมว่าเป็นพันไม่ถึง
ใช่ ไม่ค่ะแต่ถ้าถ้าแม่ใหญ่ๆห้าหกนิ้วก็อาจอยู่ที่หกเจ็ดร้อยได้
ฮะ อ๋อ
ใช่
ดีนะมันไม่เลี้ยงลูกด้วยนมไม่งั้นแม่หานมยากมากเลยห้าร้อยอยู่ตรงนี้
<laughs>
<laughs> นะฮะก็แล้วอย่างเงี้ยฮะอย่างตรง
อันนี้
ตะกร้าเนี่ยคืออะไรครับ
ค่ะ อันนี้คือเป็นแม่ไข่แม่กุ้งที่ไข่แล้วแล้วก็ กำลังฟักเป็นตัวแล้วรอลูกลงแข็งแรงแล้วก็ขาย ก็คือจะแยกไว้เพราะว่ามันจะได้ง่ายถ้าเกิดเราเราเลี้ยงลงบ่อใหญ่แบบเนี้ย
อ๋อ เราจับยาก
แล้วเวลาเราเราจะขายลูกทีเราจับยาก แล้วมันจะช้ำถ้าเกิดเราควานมัน
อืม
แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือเราค่อยๆเทกระมังแล้วก็
อืม เทเลย
คัดแต่ลูกกุ้งแล้วก็ขาย
อืมแล้วอย่างตัวตัวเล็กๆเนี่ยตัวละห้าร้อยเนี่ยทำไมมันถึงแพงอ่ะ
มันเป็นที่สายพันธุ์ค่ะ คือคือโกดอ่ะมันจะเป็นกุ้งสวยงามที่
คือ ครับ อืม
อ่าสายพันธุ์ในเมืองไทยมันจะมีน้อยอยู่
อืม
มันจะมีความต้องการของตลาดค่อนข้างเยอะแล้วคือคือด้วยตัวกุ้งมันมีความสวยของมันคือตัวหนึ่งมีหลายสี
ครับ อืม
ปกติปกติกุ้งอ่ากุ้งสีทั่วไปเคพีทั่วไปเนี่ยอ่าอย่าง bright orange ที่เป็นสีส้มทั้งตัว snow ก็ขาวทั้งตัว
อืม
Red Japan ก็แดงดำทั้งตัว
อืม อืม
แต่ว่า Ghost จะเป็นกุ้งที่ในหนึ่งตัวมีหลายสี
อ๋อเหรอ
อ่าก็จะเป็นก็คืออ่าอย่างมีเป็นขาวฟ้า
สายลุ้งเลย
ไม่ค่ะมันจะมีแค่มีขาวฟ้าขาวแดง
<laughs> อ่า
อย่างบางตัวก็เป็นสีธงชาติก็คือมีแดงขาวน้ำเงิน
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอ
อ่า
เอาถึงว่านี่มันถึงแพง
ราคามันเลยสูง
งั้นเดี๋ยวพาผมไปดูบ่อที่กุ้งแบบนี้ได้ไหมนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูบ่ออื่นกันบ้างครับคุณผู้ชม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะไปดูเบาะ
คุณเจครับอย่างบ่อพวกนี้นี่คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องเลี้ยงใหญ่ขนาดนี้ไหมฮะ
ก็คือแล้วแต่พื้นที่ของแต่ละบ้านนะคะบางบ้านก็เลี้ยงเป็นบ่อปูนรองรองเล็กๆบางบ้านก็เลี้ยงเป็นตู้
ฮะ อ่า
บางบ้านก็เลี้ยงใหญ่ใช่เป็นตู้ก็ได้แต่ว่าคือพอพื้นที่เล็กเนี่ย
อ๋อให้เป็นตู้ก็ได้ อ๋อ
กุ้งมันก็จะโตช้าแต่ถ้าเราได้พื้นที่กว้างๆกุ้งมันเดินได้แข็งแรงอาหารสมบูรณ์ก็โตเร็ว
อ๋อ เหมือนมีที่ไว้ให้เขาเดินฟิตเนสออกกำลังกาย
ใช่ ใช่เดินได้กินได้แล้วก็ ลดปัญหาการกินกันเองด้วย
ครับแล้วอย่างระบบน้ำพวกเนี้ยครับ
เพราะว่า
คือน้ำน้ำบาดาลธรรมดา
ใช่คือที่บ้านก็คือกุ้งพวกนี้เป็นกุ้งน้ำจืด
ครับ
ก็คือเลี้ยงเปิดก๊อกที่บ้านนะคะเพราะว่าหมู่บ้านนะเขาจะเจาะบาดาลมาขายเราก็เปิดก๊อกตรงก็เลี้ยงได้เลย
อ๋อ ประปาได้ปะ
ปลาปลาต้องระวังเรื่องคลอรีนค่ะพวกสารเคมีมีผลต่อกุ้งค่อนข้างสูง
อ๋อแล้วอย่างอาหารอย่างเงี้ยครับ
อาหารของที่บ้านก็คือเราคืออาหารกุ้งง่ายๆเลยใช้อาหารกุ้งกุลาดำธรรมดาที่กระสอบละพันนะคะ
อืมเป็นอาหารกุ้งปกติ
ใช่ อาหารกุ้งก็คือเม็ดจมแล้วก็ส่วนประหยัดเลยง่ายๆเลยใบหูกวางสาหร่าย
หืมใบหูกวางเนี่ยนะ
แหน ใช่ใบหูกวางแก่ค่ะที่ร่วงจากต้นแล้วก็ตากแดดจนแก่
อ๋อ ครับ
ค่ะ
อ๋อแต่อย่างนี้
มันลดต้นทุน
เออจริงๆอย่างพวกเขียวๆเนี่ยคือ
ใช่พวกนี้ก็ตักฟรีได้ตามอันนี้เลยค่ะ
ตามแม่น้ำทั่วไป
ใช่ก็คือพอมันหมดแล้วก็คือมันเป็นวัชพืชอะ
อ๋อ ครับ
ฟรีแค่ขยันไปตักแล้วก็มามันลดต้นทุนได้
อืม
และอย่างคือกุ้งมันได้มันมันต้องกินมันต้องการทั้งโปรตีนพืชแล้วก็โปรตีนสัตว์
อืม ครับ อืม
อ่า
อย่างทำฟาร์มใหญ่ขนาดนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาและอุปสรรคมันต้องมีบ้างอย่างที่คุณเจเจอหลักๆเนี่ยปัญหาของการทำฟาร์มเนี่ย
ปัญหาเลยคืออากาศค่ะ
อากาศ
คือมันร้อน
อืม
ร้อนร้อนมากกุ้งเลยไม่ไข่พอไม่ไข่แล้วก็ไม่มีกุ้งขาย
อ๋อแล้วมันมันก็เลยขาดรายได้ไป
ใช่ ร้อนที่ผ่านมานี่ก็ไม่ไข่เหมือนกัน
อ๋อพูดถึงว่าเจอปัญหาเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ก็คือค่อนข้างกับเรื่องอากาศ
เพราะจริงๆถ้า อากาศร้อนๆขึ้นมากุ้งหมดอารมณ์ก็ไม่มีอะไรกัน
ใช่
ไม่มีอะไรกันก็ไม่มีลูก
ก็ไม่ไข่ใช่ไม่มีลูกก็ไม่ได้ขาย
<laughs> แล้วอย่างนี้คุณเจขายขายแบบเป็นขายเนื้อบ้างไหม
ไม่ได้ขายเนื้อค่ะ
ไม่ได้ขายเนื้อเลยคือเราเพาะลูกส่งเราเพาะลูกส่งอย่างเดียว
ใช่ ใช่ คือคือการขายเนื้อต้องใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะ
เอาเหรอ
ต้องใช้แบบนาข้าวบ่อดินกว้างๆแบบทีละสามไร่ห้าไร่ใช่
ครับ ที่เขา ที่เขาขายกันเป็นกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆอันนั้นนะ
ใช่ก็คือแบ่งแบ่งซอยอาจจะบ่อละงานหรืออะไรอย่างเงี้ยมันต้องใช้พื้นที่
อุ้ยบ่อละงานเลยเหรอ
ใช่บ่อละงานเนี่ยค่ะเท่ากับพื้นที่พื้นที่โซนบ้านเนี่ย
อืม
แต่ว่าบ่อหนึ่งลงได้ขึ้นขึ้นได้ทีเป็นร้อยโลอย่างเงี้ยก็คุ้มโลละพัน
ครับ
ใช
อื่มงั้นเดี๋ยวเราไปดูทางนู้นต่อดีกว่า
ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาเจอกับผมใหม่เหมือนเดิมครับในช่วงนี้กับช่วงเคล็ดลับทำเงิน คุณผู้ชมครับหลายคนตอนนี้กำลังจะมีหน้าร้านขายของเป็นของตัวเองบางคนเนี่ยก็มีการลองผิดลองถูกหรือว่ามีการศึกษาตามเว็บไซต์หรือว่าหัวข้อต่างๆนะครับแต่บางทีหากคุณไม่ได้ลงมือทำสถานการณ์ต่างๆคุณก็อาจจะยังไม่รู้เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผมก็เลยมีเคล็ดลับง่ายๆสำหรับคนที่จะมีหน้าร้านแล้วบางทีคุณคาดสถานการณ์ไม่ถึงนั่นเองครับอย่างแรกเลยนะครับนั่นก็คืองบบานปลายเพราะว่าลืมคำนวณค่าใช้จ่ายในการขนส่งนั่นเองครับวิธีการป้องกันง่ายๆเลยนะครับนั่นก็คือให้คุณใช้บริการบริษัทขนส่งที่เขามีการจ่ายประกันสินค้าให้กับคุณนั่นเองครับอย่างเช่นหากคุณนั้นมีการส่งสินค้าให้กับลูกค้าล่าช้าหรือว่าสินค้าของคุณเสียหายคุณจะได้ไม่ต้องมารับผิดชอบแล้วก็จะทำให้สถานการณ์การเงินของคุณนั้นคล่องตัวนั่นเองครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือให้คุณหากล่องบรรจุภัณฑ์นะครับที่มีความแข็งแรงนะฮะเพื่อที่จะส่งสินค้าให้กับลูกค้าของคุณนั้นได้ดีแล้วก็ไม่เสียหายอีกด้วยนั่นเองครับส่วนอย่างที่สองนะครับนั่นก็คืออย่าคิดนะฮะว่าการโกงเนี่ยเป็นสิ่งที่ไกลตัวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการรับผิดชอบนะครับด้วยตัวเองอย่างเช่นหากคุณเนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบ statement ก็ต้องไปตรวจสอบเองที่ธนาคารหรือว่าการทำธุรกรรมทางการเงินบิลต่างๆเนี่ยที่คุณมีการรายรับรายจ่ายต่างๆคุณก็จะต้องมีการเก็บแล้วก็ศึกษาเอาไว้นะครับเพื่อที่อะไรเพื่อที่คุณนั้นจะได้รู้ความเป็นไปของการเงินของคุณนั่นเองครับส่วนอย่างที่สามนะครับนั่นก็คืออธิบายยาวหรือว่าอธิบายดีจนเกินไปบางครั้งเนี่ยลูกค้าก็อาจจะไม่เข้าใจนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสรรพคุณต่างๆของสินค้าของคุณนะครับก็ควรที่จะกระชับแล้วก็ไม่เยินเยอะจนเกินไปนะฮะอ่านง่ายสามารถเข้าถึงทุกกลุ่มนั่นเองครับเพื่อที่ลูกค้านั้นจะได้เข้าใจแล้วก็เข้าถึงกับสินค้าของคุณนั่นเองครับและนี่ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับง่ายๆนะครับที่ผมนำมาฝากกันในช่วงนี้ครับส่วนในครั้งต่อไปผมจะมีเคล็ดลับอะไรกลับมาติดตามกันได้ครับในช่วงนี้กับช่วงเคล็ดลับทำเงินสำหรับวันนี้ขอให้คุณผู้ชมโชคดีและก็รวยกันทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ